ต่างชาติเคยเข้าใจผิดนึกว่าประเทศไทยนี่จะเหมือนกับเขมรกับอินเดีย เพราะว่าเขานึกว่าเป็นแนวแนวเดียวกัน ก็ไม่เคยมาประเทศไทยมาก่อน เวลาได้ดูข่าวสารอะไรต่างๆ ก็จะเป็นแนวสองประเทศนี้ แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะในความคิดของเขา เขาบอกว่าผมสารภาพเลยว่าก่อนที่จะมาประเทศไทย ผมเคยกลัวมาก ไม่ใช่เพราะข่าวอาชญากรรมหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะ แต่ว่าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ที่ผมคิดเอาไว้ในหัว ผมน่ะเคยไปอินเดียกับเขมรมาแล้ว แล้วในใจก็คิดไปเองว่าประเทศไทยก็น่าจะเป็นแนวๆเดียวกัน ก็คือเต็มไปด้วยความยากจนขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็มีขอทานเต็มไปหมด ก็คือพูดตามตรงเลยผมน่ะเตรียมใจมาเจอความลำบากแบบเต็มที่ จะมาเที่ยวในไทยสักครั้งที่ผ่านมานี่อาจจะแค่ผ่าน ผมจินตนาการถึงถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วก็ผู้คนที่ดูเศร้าหมองอะไรแบบนั้น แต่สุดท้ายสิ่งที่ผมเจอคือความประทับใจที่ไม่รู้ลืม อ่า เดี๋ยวก็คงจะมาเจอความเศร้าหมองแบบของคนไทย เขาบอกว่าทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นสนามบินสุวรรณภูมิ ผมน่ะต้องตกใจกับความทันสมัยที่นี่ สนามบินที่นี่สะอาดกว่าสนามบินหลายแห่งในยุโรปซะอีก ทีนี้พอผมเดินทางเข้ากรุงเทพ ผมเห็นแต่ตึกสูงๆ รถไฟฟ้า แล้วก็ความพลุกพล่านของเมืองใหญ่ที่ดูไม่ต่างจากนิวยอร์กหรือว่าลอนดอนเลย ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ข้อมูลที่ผมเคยได้รับมามันถูกต้องจริงไหม รวมไปถึงที่ผมไปเปรียบเทียบกับอินเดียและเขมรนั่นน่ะ มันเป็นยังไง ผมก็เริ่มสำรวจเมือง พบว่ามีความแตกต่างจากที่ผมคิดไว้อย่างมาก ไม่ได้มีขอทานอย่างที่ผมกลัวเลย ถนนหนทางก็สะอาด ผู้คนแต่งตัวดีและดูมีความสุขกันนะ เขายิ้มกัน อาหารการกินก็มีให้เลือกแบบหลากหลาย ไม่ได้มีแค่ว่าร้านหรูหราเท่านั้น ร้านริมถนนก็ดูสะอาดแล้วน่ากินแทบทุกร้านเลย อ่า เขาไม่ได้บอกว่าทุกร้านนะ เขาบอกว่าแทบทุกร้าน แปลว่าก็มีบางร้านอยู่เหมือนกันที่ดูน่ากลัว เขาบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือคนไทยที่ผมได้เจอน่ะ ไม่ได้มีสีหน้าเศร้าหมองอย่างที่ผมคิดเลย พวกเขายิ้มให้ผมตลอด แม้ว่าเราจะสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ แม้แต่จะไม่ได้สื่อสารกันเลยก็ตาม รอยยิ้มทุกคนเป็นภาษาสากลที่ช่วยทำให้ผมรู้สึกสบายใจและอบอุ่นมาก การเดินทางของผมในครั้งนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การมาเที่ยวชมสถานที่เท่านั้นแล้ว เป็นการมาสัมผัสกับวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าประทับใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมน่ะทำกระเป๋าสตางค์หล่นที่ตลาดนัด แล้วคนขายเขาก็วิ่งตามผมมาเพื่อที่จะคืนให้นะ เขารู้ด้วยว่าเป็นของผม ผมก็ตกใจมาก เพราะว่าผมน่ะไม่รู้ตัวเลยว่ามันหล่นไปตอนไหน พอผมจับกระเป๋าตังค์ได้เขาพูดแค่คำว่า lucky แล้วเขาก็วิ่งกลับไป เขาไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลย ผมงงมากแค่ส่งกระเป๋าคืนให้ผมแล้วก็ยิ้มให้เท่านั้นเองเหรอ ก็คงจะงงไม่ทันจะได้ขอบคุณหรือว่าอะไรเลย หรืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็หลงทางในซอยเล็กๆ คนขับแท็กซี่ก็อาสาพาผมไปส่งถึงหน้าโรงแรมโดยที่ไม่คิดเงินเพิ่ม นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เอ๊ะ เป็นไปได้จริงไหม หรือว่าเขานึกว่าเป็นแท็กซี่หรือเปล่า ที่จริงอาจจะเป็นคนขับรถธรรมดา เขาบอกว่ารอยยิ้มคนไทยไม่ได้เป็นยิ้มสยามอย่างที่เราได้ยินจากข่าวเท่านั้นนะ แต่นี่คือความมีน้ำใจที่แท้จริง ผมได้เจอกับเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เลยที่คนไทยจะช่วยเหลือแบบเต็มใจโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจประเทศไทยมากที่สุด ผมได้เรียนรู้ว่าภาพลักษณ์ที่ผมเคยมีในหัวนั้นนะมันผิดไปมากเลยจากความเป็นจริง ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ยากจนและลำบากเลย แต่ที่นี่คือประเทศที่มีความสุขและมีรอยยิ้มมากที่สุดในโลก มีอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเข้าใจเรื่องนี้ดี ก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าความเจริญของประเทศไทยน่ะ น่าจะมีแต่ในกรุงเทพหรือไม่ก็เมืองใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่หรือภูเก็ต เลยตัดสินใจไปเที่ยวตามชนบทบ้างก็ต้องประหลาดใจ ถนนหนทางน่ะดีมาก ไม่ได้มีแต่ถนนลูกรังอย่างที่คิดไว้ มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อเกือบทุกที่ ทำให้การเดินทางไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด ผมไปพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วเจ้าของบ้านเขาก็ดูแลผมดีด้วย เขาสอนให้ผมปลูกผัก ทำอาหารไทยง่ายๆ แล้วก็เล่าเรื่องราวชีวิตในชนบทให้ฟัง มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ผมรู้สึกเหมือนกับว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้เลย นอกจากนี้แต่ละคนที่ผมเจอตามต่างจังหวัดน่ะก็ยิ้มกันเก่งแล้วก็เป็นมิตรมาก พวกเขาไม่ลังเลที่จะเข้ามาทักทายนะ ถึงแม้มันจะเป็นเพียงคำทักทายสั้นๆว่าเฮโลเท่านั้น ก็ยังไม่เจอกับสีหน้าเศร้าหมองของคนไทยสักเท่าไหร่ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าเพิ่งจะกลับมาจากทริป backpack ที่ไทยมาก็คือมาท่องเที่ยวนี่แหละ มีเรื่องหนึ่งที่คิดมาตลอดหลังจากที่กลับมาเลยก็คือเรื่องที่คนไทยยิ้มเก่ง ประมาณว่าคนไทยในชนบทก็ไม่ได้ดูรวย ไม่ได้ดูมีตังค์นะ แต่ทำไมเขาถึงมีความสุขแล้วก็ยิ้มกันเก่งจัง ทำไมหน้าไม่เศร้าล่ะ ไม่มีเงินไม่ใช่หรอ อันนี้จะไปว่าเขาดูถูกเราก็ไม่ได้นะ เขาก็คงจะเปรียบเทียบกับบ้านเขา ถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์นี่โอ้โห น่าเศร้าแน่นอนอยู่ที่นั่น เก็บผักเก็บใบไม้กินได้ไหม จะมีคนมีน้ำใจช่วยเหลือเขาไหมเนี่ยมันก็ยากไม่เหมือนกับประเทศไทย เขาบอกว่าผมไม่ได้ไปแต่ในกรุงเทพ ผมน่ะเดินทางไปตามเมืองเล็กๆ แล้วก็ชนบทเยอะมาก เห็นคนธรรมดาธรรมดา พวกเขาน่ะดูไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ หรือว่ารถหรูๆเลย แต่ว่าพวกเขาดูยิ้มกับหัวเราะกันอยู่เสมอ ทั้งๆที่พวกเราส่วนใหญ่มองว่า พวกเขาไม่ได้มีชีวิตที่สะดวกสบายตามมาตรฐานของชาวตะวันตก แล้วมาตรฐานของตะวันตกคือแบบไหนล่ะอ่าอย่างเช่น ตามปกติแล้วรายได้เฉลี่ยต่อวันเนี่ยมันควรจะอยู่ขั้นต่ำที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้มั้งที่เขายึดเป็นมาตรฐาน เขาบอกว่าเห็นหลายคนพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยนะ มีคนมาตอบกลับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ mindset หรือทัศนคติเลย คนที่นั่นน่ะเขาไม่ได้วัดความสำเร็จกันด้วยจำนวนเงินหรือบัญชีข้าวของเครื่องใช้ พวกเขานะวัดกันที่ความสงบทางใจแล้วก็ช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้กับครอบครัว คุณจะสังเกตได้เลยว่าคนที่นั่นหลายๆคนส่วนมากที่ดูเหมือนจะมีเงินมักจะมีสีหน้าที่เศร้าหมองถ้าเกิดว่าครอบครัวของเขาไม่มีความสุข คนต่อมาในฐานะที่ผมแต่งงานกับคนไทยผมยืนยันได้เลยว่าครอบครัวสำคัญมากจริงๆเวลาที่เจอปัญหาทุกคนอาจจะช่วยกันไม่ทิ้งกันก็เลยทำให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอันนี้คือสิ่งที่ตะวันตกขาดไป คนต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมการยิ้มของคนไทยมันซับซ้อนกว่านั้นนะ บางทีรอยยิ้มก็เหมือนจะเป็นเครื่องมือทางสังคมที่เขาจะใช้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือไม่ก็ทำให้มันจบๆไปมันอาจจะไม่ได้มีความสุขจริงๆก็ได้ คนต่อมาบอกว่าเป็นเพราะสภาพแวดล้อม ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากเลยคุณสามารถหาของกินได้ง่ายๆจากธรรมชาติไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องเท่าไหร่หรอกในพื้นที่ชนบทก็เลยทำให้ความเครียดเรื่องเงินน่ะน้อยลงไปเยอะ คนต่อมาเขาบอกว่าทั้งศาสนาและวัฒนธรรมน่าจะทำงานร่วมกัน ศาสนาของเขาสอนให้เขามองว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและสอนให้อยู่กับมันในขณะที่วัฒนธรรมก็เน้นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ผมตกหลุมรักประเทศไทย คนนี้มาแนวลึกซึ้งอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของต่างชาติที่นึกว่าจะได้มาเห็นความเศร้าหมองของคนไทยนะเพราะดูเหมือนจะเป็น ประเทศที่ยากจนอ่าบางคนก็นึกว่าน่าจะมีขอทานมีอะไรแบบนี้แต่กลายเป็นว่ามันตรงกันข้ามเอ๊ะทำไมไม่เหมือนประเทศอื่นเลย ประเทศอื่นจะเป็นเศร้าจังตังหมดแล้วส่วนประเทศไทยสนุกจังตังหมดแล้ว ถ้ามากสุดก็คงจะเป็นเซ็งจังตังหมดแล้วอะไรแบบนี้อ่ะก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ